สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบ จะมา พามาชมเปิดราคาวัวที่มาจากแม่สอดนะครับ นัดนี้เราจะมาเปิดราคาช้าหน่อยครับ เพราะเมื่อวานเรามัวแต่คัดวัวให้ลูกค้าแล้วก็ขายอยู่ที่หน้าคอกนะครับ วัวเรามีมาประมาณ สองร้อย กว่านะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว ปิดการขายไปประมาณร้อยกว่านะครับ ยังเหลือประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ มีทั้งวัวเล็กและวัว แม่ลูกและวัวสาวนะครับ และวัวท้องนะครับ วันนี้ผม จะพาไปดูที่วัวคู่แม่ลูกก่อนนะครับ แล้วเรา ก็จะไปดูวัวน้อยกัน วันนี้เราจะไปดูที่คู่แม่ลูกราคาต่ำสามหมื่นลงมานะครับ จาก ราคามากมาถึงราคาน้อยนะครับ ไปดูกันที่แม่ดำนะครับ
มาเปิด คู่แรกแม่ดำนะครับ
ลูกเป็นตัวผู้นะครับ ลูกประมาณตัวที่สองนะครับ ลูกของเขานี่นะครับ
แม่ลูก
เปิดไว้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เป็นไทยใหญ่นะครับ แบบนี้นี่ครับ ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกนะครับ นี่ครับ ลูกเป็นเพศผู้นะครับ สีแดงนะครับ นี่ครับ มีเชื้อครับ สายพันธุ์มีแล้วนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ คู่นี้ แล้วจะเป็นลูกเพศเมียนะครับ คู่นี้ก็ราคาเหมือนกันนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เหมือนกัน
นี่สีแดงครับ
สีแดงนะครับ
ลูกมีสะดือครับ
เป็นไทยใหญ่แล้วนะครับ เป็นวัวติดไทยใหญ่ครับ สีแดงครับ เป็นลูกเพศเมีย ราคาเดียวกันครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย
อ๋อมีสองคู่นะครับแบบนี้
ครับผม เราจะไปดูราคากันที่ราคาสูงมาหาราคา
แบบนี้ครับ ขาเล็ก
เล็กนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่แดงลูกตัวผู้เหมือนกันครับ
อ๋อนี่
มีประมาณสามคู่ครับ ลูกก็โตแล้วครับ นี่
นี่ลูกโตครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ
อ๋อ
แม่ติดท้องครับ แม่ติดท้องแล้วด้วย
แม่ติดท้องครับ
ลูก เป็นตัวผู้นะครับ เพศผู้ ลูกโตแล้ว ลูกเขาโตแล้วครับ
สีดีครับสีดี
นี่ครับ สีแดงดี
สองหมื่นหกพันห้าร้อยมีสามคู่นะครับตอนนี้
ครับผม แล้วก็จะมา ถัดลงมานะครับ เป็นคู่แม่ลูกขนาดกลางนะครับ
มีไหนบ้างครับนายฮ้อย
เป็นไทยกลางนะครับ นี่นะครับ เอาที่คู่ขาวก่อนนะครับ คู่ขาวลูกขาวนะครับ
ขาว ลูกตัวไหนครับ
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ลูกเขามี
อ๋อนี่ตัวมีสะดือครับ
มีเชื้อนะครับ ติดสะดือแล้วครับ
อืม
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับถัดลงมานี่นะครับ
สองหมื่นสี่ร้อยนี่
หนึ่งคู่นะครับ
แม่ขาว
อันนี้ลูกตัวแรกนะครับ
ก็นี่
ครับ ผู้แดงนะครับ
ลูกตัวผู้แดงนะครับ
ลูกผู้แดงครับ
นี่
ลูกผู้แดง แม่เขาตัวนี้นะครับ
แม่ตัวนี้ครับ
ลูกแรก
แม่มีสะพายเขียว
ครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ร้องไว้
ลูกตัวผู้นี่ลูกตัวนี้แดงเนี่ย
ครับ ลูกประมาณหนึ่งเดือน นี่นะครับ เกิดมา
โอ้สวยครับลูกแรก
ครับผม มีสองคู่นะครับ แล้วก็จะมีคู่ละยี่สิบสามห้าร้อย มีสองคู่นะครับ
คู่ไหนบ้างครับนี่นี่
ดำ ดำลูกดำครับ
ดำลูกดำลูกตัวเมียเนาะ
นี่ครับ เป็นไทยกลางติดไทยใหญ่นะครับวัวรุ่นนี้ เพราะว่ามัน ติดเชื้อแล้วครับ มีสะดือนะครับ นี่ครับ สะดือครับ
สวยครับสวยนี่นี่
นี่นะครับ นี่นะครับคู่นี้ลูกตัวเมียเหมือนกันครับยี่สิบสามห้าร้อยนะครับ
แม่นี้แม่นี้
ลูกเขาเป็นตัวเมียครับ ลูกแรกครับลูกตัวแรก
ลูกตัวแรก แม่นี้ เบอร์สิบห้าครับ
นี่ครับเบอร์สิบห้านะครับ
แม่เบอร์สิบห้า
นี่ครับสังเกตที่เบอร์ครับจะทำเบอร์ไว้
ลูกเบอร์สิบสี่อ่า
นี่ครับ
แม่เบอร์สิบห้าลูกเบอร์สิบสี่ครับ
สองหมื่นสามพันห้านะครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับนายฮ้อยเปิดไว้
ครับผมราคาก็คุยกันได้นะครับอันนี้หนึ่งคู่ครับกำลังเลียอยู่ครับนี่
ราคายังต่อรองได้นะครับ
คุยได้ครับ
แล้วก็นี่อีกหนึ่งคู่คู่นี้เท่าไหร่ครับนายฮ้อย
คู่นี้ คู่นี้ก็ยี่สิบสามห้าร้อยนะครับเป็นลูกเพศเมียเหมือนกัน
ยี่
สีดีนะครับสีดี
ยี่สิบสามห้าร้อยครับ ลูกกี่ตัวครับนายฮ้อย
ลูกประมาณตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สองครับนี่ หนาดีครับนมหนาครับ
ครับหนาดีแล้วจะ เป็นคู่แม่ลูก ต่ำสองหมื่นนะครับผมได้ขายไปแล้วมีประมาณเจ็ดแปดคู่นะครับขายไปคู่ละสิบแปด เดี๋ยวจะชี้ตัวอย่างให้ดูนะครับที่ขายไปแล้วขายไปที่เพชรบูรณ์นี่ครับไม่ไกล
ขายไปกี่แม่ครับ
ขายไปแปดแม่ครับแล้วก็วัวท้องสาวหนึ่งตัว
แปดแม่ ไปเพชรบูรณ์เหรอครับ
ครับอำเภอวิเชียรบุรีขึ้นรถพรุ่งนี้นะครับขนส่งโดยน้ำเมธนะครับ นี่ครับ
นี่แม่นี้
ขนส่งนี่อันนี้เป็นวัวท้องนะครับหมื่นสองนะครับหมื่นสองพัน
คู่หนึ่งแล้วนะ นี่วัวท้อง อ๋อนี่ตัวอย่างวัวท้องครับ
ครับ
นี่ที่ขายไปเพชรบูรณ์เหรอครับ
เพชรบูรณ์ครับเป็นวัวสาวท้องแรก
อ๋อนี่ วัวสาวท้องแรกครับ
นี่ครับคู่แม่ลูกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมื่นแปดนะครับ นี่ครับ
ลูกเล็กๆ
ครับหมื่นแปดพันบาทนะครับค่ารถ ก็แปดพันนะครับที่วิเชียรบุรี
วิเชียรบุรีค่ารถแปดพันนะครับเพชรบูรณ์
ครับผม แล้วก็จะมาดูเป็นวัวโค้งนะครับรุ่นนี้มีประมาณ เจ็ดถึงแปดตัวครับนี่ วัวโค้งเข้าขุนนะครับ
คงเข้าขุนนะครับนี่
เอฟ ซี อันนี้จะ เป็นวัวคู่แม่ลูกไทยใหญ่เหมือนกันครับชุด สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับเป็นลูกเพศเพศผู้ ตัวนู้นนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนเลยครับเป็นวัว ท้องนะครับตัวนี้นมลงแล้วครับเนี่ย
นี่นี่นี่
สิบแปดห้าร้อยนะครับบอกไว้สิบแปดห้าร้อยเป็นวัวไทยใหญ่นะครับแบบนี้
นม นมตั้งแล้วครับ
ครับนมลงแล้วครับ
ท้องครับท้องแก
ครับผม มีประมาณสามตัวนะครับรุ่นนี้สิบแปดห้าร้อยนะครับท้องชัดเจนแน่นอนครับตัวนี้
อืม
เลี้ยงไม่ถึงเดือนได้ลูกได้กินน้องวัวแน่ครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นคู่แม่ลูกยี่สิบหกห้าร้อยนะครับนี่ ลูกตัวผู้นะครับ
ยี่สิบ ลูกตัวผู้ แม่ตัวสีเบอร์สองนะครับ
ครับเบอร์สองครับนี่แม่เบอร์สองนะครับ
แม่เบอร์สอง
แม่เบอร์สองนะครับนี่นี่
แม่เบอร์สองครับ
ลูกลูกเขาจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่นี่นี่
ลูกตัวผู้นี่นี่นี่วิ่งไปแล้ว
ครับผม อันนี้จะเป็นวัวท้องนะครับเป็นวัวท้อง
นี่วัวท้องครับ
ตัวนี้นะครับเป็นวัวท้องเราจะไปดู
นี่ครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนายฮ้อยนี่
ตัวนี้เป็นวัวสาวติดท้องนะครับเปิดไว้ที่หมื่นห้าร้อยเองตัวนี้นี่นี่ติดท้องด้วยเนี่ย
สาวน่าจะท้องครับ เท่าไหร่นะครับ
หมื่นห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับ
ครับผม
อืม
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยนะครับเป็นวัวสาวติดท้องครับ ไปดูคู่แม่ลูกนี่ลูกแฝดไปดูลูกลูกแฝดครับลูกแฝด ครับแฝดทั้งคู่ครับลูก นี่ครับ
ลูกแฝด
ครับผม
อ๋อนี่นี่
ลูกแฝดครับ แม่ก็ยังสดนะครับนี่นี่
สามตัวแม่ลูกครับนี่สามตัวแม่ลูก
สามตัวแม่ลูกนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
บอกไว้สามหมื่นพันนะครับ
สามหมื่นหนึ่งพันครับ
สามตัวแม่ลูก
อ๋อ
ครับผมนี่ครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับเป็นวัวไทยใหญ่นะครับ
แม่ลูก
ลูกสองแม่หนึ่งนะครับ ลูก ลูกตัวที่ ที่ลูกคอกคอกแรกนะครับได้สองตัว
ลูกคอกแรกครับได้สองตัวเลย
ครับ ได้สองตัวเลยมาดูเป็น
ตัวผู้ทั้งคู่เนาะ
เป็นตัวผู้ทั้งคู่ครับ
อ๋อ
สนใจก็โทรมาหาผมได้นะครับหรือแอดไลน์มาหาผมได้เลยศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับนายฮ้อย นี่นะครับนี่จะเป็นวัวที่ขายแล้วนะครับคู่ละหมื่นแปดนะครับนี่
นี่ครับตัวอย่าง แม่ลูก
นี่ครับลูกเขา ครับ นี่นะครับ
ลูกตัวนู้น
อ่าลูกเขาตัวนี้อันนู้นจะเป็นวัวโครงนะครับ
ว่าโครงชุดหมื่นเท่าไหรครับหมื่นห้าเหรอครับ
หมื่นห้าครับชุดหมื่นห้า
ยังตัว
ไปดูวัวเล็กกันครับรุ่นเปิดกันที่ห้าพันบาทนะครับจะประมาณนี้นะครับ
ห้าพันตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กครับ นี่
อ๋อ
เปิดกันที่ห้าพันห้านะครับรุ่นนี้
นี่ตัววิ่งตัวนู้นนะตัวขาวนะครับตัวขาว
ขนหยาบๆเนี่ยนะครับ เลิกนมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ตัวแดงนี่ครับ
ถ้าวัวเลิกนมแล้วขนก็จะหยาบนิดนึงนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิก็เกลี้ยงแล้วครับ
อืม ทางเราฉีดให้เนาะครับ ถ้าคนเอาไปเลี้ยงนี่เราฉีดให้ครับ
ทางเรา ฉีดให้ฟรีครับพร้อมยาพยาธิกับวัคซีนเลยครับทำให้ฟรี นี่ครับเราไปดูกันต่ออีกข้อนะครับเป็นวัวเล็กนะครับ
หัวต่ำหมื่นครับ
เป็นวัวต่ำหมื่นครับเปิดกันที่ตั้งแต่ห้าพัน
ว่า
ขึ้นไปนะครับห้าพันขึ้นไป
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าพันนะครับ ราคาเริ่มต้น
มีมากมายครับตัวผู้ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ วัวเรามีตลอดครับไม่ขาดครับ มีตลอดทุกอาทิตย์นะครับ พี่น้องอยู่ใกล้ก็มาดูได้เลยครับที่อยู่ไกลก็ทักไลน์มาหาผม ได้ครับ ไปลูกไป ไปดูกันที่ตั้งแต่ห้าพันถึง แปดพันห้านะครับ
ชุดนี้ราคายังไงครับอย่างตัวหลังแดงเนี่ยครับ
อย่างหลังแดงนี่ก็ แปดพันนะครับรุ่นนี้นะครับ เจ็ดพันห้า ถึง แปดพัน นะครับ
ก็คุยกันได้เนาะครับเนาะ
คุยได้ครับ
หลายตัวก็ลดลดลงมาได้
ลดลงมาได้นะครับแล้วผมก็จะช่วยค่ารถถ้าสิบตัวขึ้นไปนะครับรถกระบะก็ช่วยไป
ครับ
สองพัน นะครับ
นี่ครับอย่างตัว
ถ้า ถ้ารถหกล้อก็ช่วยไป สามพันนะครับ
อย่างตัวเล็กสองตัวนี่ตัวละ
หรือว่าคุยกันในราคาวัวก็ได้ครับ อย่างนี้มันก็ไม่ถึง ห้าพัน นะครับเนี่ยเนี่ย
ไม่ถึงนะครับนี่
สี่พัน ขึ้นไปนะครับตัวน้อยเนี่ย
ไม่ถึงห้าพันก็มีเนาะในห้อยเนาะ
มีครับต่ำ ห้าพัน ก็มีนะครับ
อืม นะครับ
นี่นะครับ
รุ่นนี้ยังมีเยอะเนาะในห้อย
ครับมาเอาเลือกเอาก็ได้ครับทีละตัวสองตัวก็ว่าราคากันไปครับตัวไหนโตก็ว่าตามโตครับตัวไหนเล็กก็ว่าราคาเล็กครับ
อยาก
ทั้งยกทั้งแยกเราขายได้ ทุกทุกอย่างนะครับเราขายทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับตามใจลูกค้าเลย
คัดเลือกได้เลยครับ
คัดเลือกได้นะครับ
ชอบตัวไหนอยากเลี้ยงยังไง
แต่ถ้าซื้อหลายตัวก็จะได้ถูกครับ
อืม จะซื้อหลายตัวในห้อยลดให้ครับ
นี่นะครับ
ไม่ต้องกลัว
ครับ ลดให้พิเศษอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ
ได้เลี้ยงแน่นอนครับชุดนี้
ครับผม
เสมอกันดีครับ ชุดนี้เปิดไว้ ราคาตั้งแต่
สี่พันครับสี่พัน
ตั้งแต่สี่พัน
ถึงแปดพันครับ
ถึงแปดพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ สี่พันถึงแปดพันครับในคอกนี้นะ
ครับ มาต่อกันอีกคอกนะครับมีแต่วัวเล็กล้วนๆนะครับ ไปดูวัวเล็กครับมีสามตัวนะครับสามตัวหมื่นสองห้าร้อยนะครับสามตัวหมื่นสองห้าร้อยนะครับ
นี่ตัวนี้นะครับตัวขาว
นี่นะครับ ตัวขาวตัวที่หนึ่งครับเป็นเพศเมียนะครับ นี่ครับตัวที่สองนี่ครับนี่นี่ดูการกินเขาดูดูดูครับกำลังกินนะครับ
ก็ นี่รอดแล้วนะครับนี่
นี่นะครับตัวที่สองนะครับ สามตัวหมื่นสองพันห้าร้อยบาทถ้วนนะครับได้งัวสามตัวนะครับ รอดแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับนี่นี่นี่ครับตัวที่สามนะครับ
มีเงินหมื่นสองได้งัวสามตัวครับ
ครับผมนี่ครับมีเงินหมื่นสองก็ได้วัวเลี้ยงสามตัวแล้วครับ
นี่นี่
นี่นะครับไปกันที่สี่พัน ขึ้นไปนะครับวัวคอกนี้นะครับสี่พันขึ้นไปถึง ไม่เกินหกพันห้านะครับคอกนี้นะครับ สี่พันขึ้นไปไม่เกินหกพันห้านะครับ
ไม่เกินหกพันห้าเนาะคอกนี้เนาะ
ไม่เกินครับไม่เกินมีประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ
ยี่สิบกว่า
ครับเราจะมาดูกันแม่ลูกนะครับเป็นแม่ลูกนี่ครับลูกติดเล่นะครับสีขาวนะครับมีสะดือนะครับ
ลูก
น่าจะลูกตัวแรกนะครับตัวนี้ นี่นะครับ
เปิดที่เท่าไหร่ครับในห้อยแม่นี้
ร้องไว้สองหมื่นหกพันนะครับเปิดไว้สองหมื่นหกพันบาทนะครับราคาก็คุยได้นะครับ ถ้าชอบก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมจะคิดราคาเป็นพิเศษให้นะครับ
สองหมื่นหกพันบาท ครับ
สำหรับลูกค้า
วี ไอ พี
ใช่ครับ
<laughs> ลูกค้า วี ไอ พี ในห้อยคิดราคาพิเศษให้นะครับ
ครับ พิเศษครับ แถมฟรีพยาธิบำรุงนะครับ ถ้าใครซื้อ
ฉีดยาพยาธิบำรุงให้ฟรีครับ
คู่นี้ไปนะครับ แถมพยาธิบำรุงให้ฟรีครับพร้อมวัคซีน นี่ครับไปดูวัวเล็กกันนะครับนี่ครับ
ตัวนี้มีราคาตั้งแต่
สี่พัน ขึ้นไปนะครับถึงหก
สี่พันขึ้นไปนะครับไม่เกินหกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อย ครับไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะครับมียี่สิบกว่าตัวนะครับดูกันนะครับ
แล้วก็มี
นี่นะครับ นี่นะครับมาคัดเอาเลือกเอาครับ
ต่ำสุดมีสามสี่ตัวครับ
ครับผม
มีหลายตัว
คัดเอาเลือกเอาแยกได้ทั้งนั้นนะครับวัวเราสำหรับลูกค้าต้องการแบบไหนก็ จัดให้ได้ตามคำขอนะครับ
ตัวผู้ตัวเมียก็เลือกได้เนาะนายฮ้อยเนาะ
เลือกได้ครับวัวเราจะขายกันทุกวันนะครับ ทุกวันนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับจังหวัดตากนะครับ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ก็ มาดูหน้าคอกกันได้เลยนะครับถ้าอยู่ไกลก็แอดไลน์มาหา มาผมได้เลยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมขอฝากทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบ by นายฮ้อยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ